Welcome to Baldi's Basics in Education and Learning. That's me.
สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วย คลิปนี้ก็อยู่กับผม Arthh start ดีเช่นเคย แล้วคลิปนี้นั้นผมก็เล่นครูบาวดี้เวอร์ชัน demo เช่นเคยนะ คือถ้าเป็นเวอร์ชันจริงอะเวอร์ชันจริงมันเล่นยากอะแต่ว่าเวอร์ชันนี้อาจจะเล่นง่ายนะ คือเวอร์ชันนี้มันไม่มีตัวเลือกด้วย
Oh, hi.
สวัสดีคุณครู
Welcome to my schoolhouse.
เราก็เก็บสมุดให้มันเดินยากแปลกๆเนี่ย
Now it's time for everybody's favorite subject, math.
โอ้มีที่กดตรงนี้ โอเคเข้าใจแล้ว
Answer the three questions correctly, and you great job.
นะ 11
That's right. Problem 2. 5. Great job.
สอนใหม่
That's right.
ง่ายขนาดเนี้ย
Problem 3.
สอนใหม่เอ้ยอย่า
6 minus
ไม่ใช่
5
เมื่อกี้
equals.
-1ใช่ป่ะลืมโอเคผมตอบผิด ผมโง่เอง เริ่มใหม่ดีกว่าไหม เริ่มใหม่ดีกว่า เมื่อกี้ผมตอบผิด
Welcome to Baldi's Basics in Education.
อ่ะเล่นใหม่ เริ่มใหม่
Oh, hi.
หวัดดีไฮเฮย
Welcome to my schoolhouse.
คือเก้าอี้มันเล็กแปลกๆนะ
Now it's time for everybody's favorite subject, math.
9
Answer the three questions. I can't believe it.
ไม่ต้องสนใจอะไรทั้งนั้น
You're incredible.
8
Problem. Good one.
-1
Problem 3. 6 minus 7.
-1
Great job.
Great job โอเค
You did great. Come here and get your prize.
คือเกมนี้มันมีโฆษณาด้วย
A shiny quarter. Just click on it with the left mouse button to pick it up.
ข้างนอก
Then, when you find something you can use it on, right-click on the object with the quarter selected.
คือ
That's how you use items, you know.
อาจจะดีน่าอยู่หนู
You need to collect 2 notebooks before you can use these doors.
ยังไปไม่ได้อะ เวอร์ชันนี้มันเหมือนจริงอะ เหมือนจริงมากเลยแต่ไอ้ป้าย exit น่ะ ไอ้ป้าย exit น่ะมันรู้สึกว่าเหมือนไม่หันตามเราแปลกๆนะแต่คุณครูหันตามเราเพราะว่า เกมสไตล์ของเกมมั้ง เอ้ยเมื่อกี้ผมเห็นมันทะลุได้อะ คือมันไม่ใช่เวอร์ชันจริงๆอะเวอร์ชันจริงๆมันโอ้โห
Now it's time for everybody's favorite subject, math.
สี่ใช่ปะ
Answer the three questions correctly, and you might get something special.
สี่ใช่ปะ
I can't believe it.
โอเครอด
You're incredible.
14
Problem two, good one.
อ่ะ 42แล้วกัน
Problem three.
อ่ะ42โอเคโอเคเห็นปะ เห็นปะมันมีโฆษณามันไม่เหมือนเวอร์ชันเต็ม โอ้ยครูใหญ่ครูใหญ่ ตกใจหมดเลย อี playtime อ่านะ มัน อุ้ย Let's play อะไรตอนนี้ จะ Let's play อะไรตอนนี้ เฮ้ย โอ้โชคดีนะบูลลี่หาย อ่ะ โซดาโซดา โซดาไม่ได้ผลเลยนะ จำ one two three four โอ้สวิตสวิต โอ้สวิต ว้าว เอ้ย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 อย่าอย่าอย่า อย่านะสวีทกวาดที่อื่น กวาดที่อื่น บูลลี่ บูลลี่ ขอให้ครูใหญ่มาใกล้ๆ ตอนนี้ผมได้ยินเสียงแต่เด็กโดดเชือก ได้เสียงแต่ playtime ตอนนี้มันอยู่ไหนแล้วไม่รู้ นั่นคือหนังสือ อือฮึ ศูนย์ ใส่ไป โอ้สองสองได้สี่ง่ายอ่ะ ง่ายจัง อ่ะใส่เลข6ก็พอ เฮ้ยเอาไม่ เอา ใส่รหัสผ่านน่ะอาจจะไม่ได้31718ท่านผู้ชมถ้าเป็นเวอร์ชันจริงถ้าเป็นเวอร์ชันจริงครับ31718มันจะโผล่ห้องลับนะครับท่านผู้ชมแต่มัน ไม่โผล่โอเคโอ้โหมีโฆษณา โอเคต่อ เฮ้ยครูวอดี้ อยู่ใกล้มาก นี่
What? No items. No items. No. What? No item. What?
เฮ้ย
No.
ยอมรับผมต้องดูโฆษณาเพิ่มต่อ ตอนนี้ครูบาวดี้อยู่ไหนแล้วก็ไม่รู้ ผมได้ยินเสียง ประตูของใคร ฝั่งนี้หรือว่าฝั่งนี้ ลุ้น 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 ฝั่งไหน เฮ้ยมันงงอะ ผมว่าฝั่งนี้อ่ะได้ยินเสียงใกล้ๆอ่ะ ใช่เปล่า โอ้ฝั่งนู้นฝั่งนู้นฝั่งนู้นรันรันวิ่งวิ่งวิ่งก่อน วิ่งพี่ตูนเลย เออ วิ่งวิ่งวิ่งให้ stamina หมดเลย ปึ๊บ ก็ เอส ศูนย์ ศูนย์แล้วก็ ศูนย์แล้วก็แบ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  โอเค ชีตไม่ แน่นอน โอ้โห โอ้โหอยู่นู่นอยู่นู่นเลยเฮ้ยติดอะไรอ่ะ ห้ามวิ่งห้ามเล่น เฮ้ยมันเอียงอะ คนที่เล่นเวอร์ชันฟรีมันเอียงอะมันรู้สึกเอียง อะโซดาเวอร์ชันนี้ยังใช้ได้อยู่นะแต่ว่ารู้สึกว่าเหมือนใช้ไม่ได้เลยมันลอยกลางอากาศน่ะ เฮ้ย มา ต่อไป3 ลบ 0ไอ้3 3 ลบ 8 4 หา เฮ้ยลบ5ลบ5ลบ5
พี่ปิดม่านให้ยายด้วย
ลบ5แล้วก็ตกลงใช่เปล่า ใช่ใช่ใช่แล้วก็ โอเคแล้วก็ปุ๊บ อ่ะ เฮ้ยอยู่ใกล้ตอนนี้มันอยู่ใกล้แน่ เฮ้ย อย่ามาเลสเพย์แถวนี้ อย่า ไม่ เออ เอ้ยมันมาแล้วมันมากด ดัน ครูบาวดี้โดนดัน ครูบาวดี้โดนดันแล้ว ดันช้าด้วย
Can I take your
ไม่
What? No items. No items.
มันยังไม่หายนะมันยังไม่หายนะ มันยังไม่จบ มันยังไม่หาย อย่ามาฮีฮีแถวนี้นะ ไม่งั้นโดนนะ ไป ผมจะพยายาม แล้วไอ้ห้องนู้นมัน ไอ้นั่นนี่ยัง ผมยังไม่เคยโดนครูใหญ่จับเลย อ่าฮะ12 12ตกลง ได้ ลบ ลบแล้วก็5ตกลงแล้วก็ปุ๊บ เอ้ยไม่ต้องจริงๆแล้วไม่ต้องใส่คำตอบก็ได้แค่กด S โอ้โห โอ้โหเร็วเร็ว เร็วเกิน เร็วเกินเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปมึงไปมึงไปมึงหยุดหยุด โหโชคดี ครูบอดี้ติดบูลลี่ one one two three four เอ้าเดี๋ยวผู้โกงอ่ะกระโดดแล้ว ฝี โห ดูดิขี้โกงอ่ะ เดี๋ยวครูบอดี้โอ้โห ผมคงใจ เดี๋ยวแป๊บนึง เอ้ยสวิตอย่าพึ่งนะอย่าพึ่ง เฮ้ยอย่า let's play อย่า let's play แถวนี้ เล่นสุดท้าย6 บวก 3 9ไง 3 บวก 2ได้ 5แล้วก็ใส่ไป
Congratulations!
Use form of seven no
Now all you need to do is
ยะ ชี้ยับยายายา ยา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  ครูบอดี้เดิน ครูบอดี้เดินเร็วกว่าเราแล้วตอนนี้ เออ เอ้ยเมื่อกี้ได้นะเมื่อกี้ได้ โอ้ยครูบาวดี้เดินเร็วกว่าเราแล้ว โอเค คลิปนี้ก็มีแค่นี้นะครับ บ๊ายบาย โห ดูเล่นนานอะ เล่นนานมาก